สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม story กันมันๆใน What City เนาะก็เป็น story ระหว่างกากินังกับกายอานะผมซึ่งต้องบอกว่า story นี้มันเกิดจากการที่เนี่ยกายอามีปัญหากับโอเวอร์แล้วก็โอเวอร์เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะให้กายอาเนี่ยไปมี story กับกากินังแทนนะผมก็เลยเล่นกันที่ ยี่สิบห้า เอ็ม นะผมไม่มีการย้ำอาวุธอะไรทั้งสิ้นเนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมทั้ง สี่ fight ที่เกิดขึ้นที่ผมนำคลิปมานะผมก็ fight แรกเนี่ยก็เป็น fight ที่อยู่บริเวณแถวๆเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางแคบๆแล้วก็ข้างๆมีตึกผมไม่แน่ใจนะอยู่ตรงไหนซึ่งสถานที่ที่ fight กันเนี่ยข้อได้เปรียบของอ่าทำเลสถานที่ที่ fight ก็คือมันเป็นที่แคบแล้วก็มีมุมมีหรือซอกตึกอะไรให้หลบให้เลี่ยงได้นะผมทำให้เวลา fight เนี่ยแก๊งไหนที่ fight ในสถานที่แบบนี้ก็ต้องชิงความได้เปรียบก็คือเข้าไปเล่นในมุมอับนะผมน่าจะเป็นฝั่งกายอานะผมที่เลือกสถานที่จุดนี้เพื่อเป็นทำเลในการ fight นะผมเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าสำหรับ fight แรกว่าเป็นไงครับผมไปเริ่มเลย
ไปไปไป ดันเข้าไปดันเข้าไปอีกมึงดันเข้าไปอีก
ใจเย็นโดนเหยียบโดนเหยียบ
มาลงตะลัมโบมาลงตะลัมโบแล้ววิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ดันเข้าไปไก่ดำดันเข้าไป
ข้ามมันได้มึงกลับมาด้วยมึงข้ามมันได้อุ้มมันกลับมาด้วยไก่ดำ
อุ้มกลับมาอุ้มกลับมา
มันกลับมาด้วยไก่ดำ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไก่นังขึ้นมา
ไก่ดำไป
ดันเข้าไป เอาไปให้หมดเฮ้ยอุ้มกลับมาดิอุ้มกลับมาดิเหนียวเหนียวอุ้มกลับมา
อุ้มอุ้มมันกลับมาบ้านเราอุ้มมันกลับมาบ้านเรา
ไปมันไป กินยาวิ่งกันหน่อยเพื่อน
ไม่เกินดันเข้าไป ไอ้เหี้ยอะไรควาย
มึงกลับมาคอมึกเอ้ยขอขอไฟก่อนมึงขอไฟก่อน
เฮ้ยดันเข้ามาถ่ายเข้ามา มึงถ่ายเข้ามา
ตามเพื่อนได้เพื่อน ไอ้โฟกัสชุบเพื่อนไอ้โฟกัสชุบเพื่อน
ปืนมันขึ้นรถ ปืนมันขึ้นรถ
ไก่นางชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยมึงไหวมึงไหวมึงอุ้มศพมันไป
หมดเฮียเลยเดี๋ยวมันยาอ่อนเดี๋ยวสัตว์กันนะหมดเฮียเลย
หมดเฮียแล้วหมดเฮียมึง
เฮียอะไรเฮีย
เฮียอะไร
ไปรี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 ไป
ใจเย็นครับเหยียบไม่
ชุบอยู่กูชุบอยู่
พี่เลิฟพี่ชายผม
พี่เลิฟก็เหยียบเฮียเลย
เสียงแหลมเฮียอะไรแหลมอะไร
ไก่นางอุ้มมันกลับมาด้วย
ไม่ต้องไหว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 
เอาเฮียอะไรสัตว์ มันเป็นเฮียอะไรควาย มาดิเฮียมึงหนีทำเฮียอะไรมาดิสัตว์ เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร
หมูกระทะอยู่เช้า
โอ้ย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 สองสองสี่
ไม่ไหวไกลเอาไหวไหวไหว
สองสองเจ็ดสี่
เดี๋ยวของหมดแล้ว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 
ดีคือดีคือดีคือดี
ไปเลย
อยู่นี่มึงอยู่นี่มึงจะหมดอยู่ในเฮียสภาพไอ้ควายห่วงแต่บัฟไอ้เฮียแกงกระจอก ไอ้เฮียห่วงแต่บัฟไอ้ควาย
กูเทอยู่กูเทอยู่กูรถไม่ได้
เอาดิมึงเอาให้ไหวดิมึงเอาให้ไหวดิเฮียไก่อาไอ้เฮียแกงไก่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันไม่ตี
กูไปใครเอาเพื่อนกูไปรวบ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 เพื่อนชุบดิเพื่อนชุบเพื่อนชุบเดี๋ยวกูไปชงให้
มึงยิงให้แม่งเท่ากูดิ
รีเพื่อนให้เยอะกว่านี้
เฮียกูยังไม่รู้จักรถตั้งรอบเลยไอ้สัตว์
ทำเหี้ยอะไรเด็กสัตว์ทำเหี้ยอะไรเด็กสัตว์
เอ้ยจะจบปูนเหรอน้อง
ตบตบตบมึงมาลงมาดิเฮียสภาพไอ้เฮียพ่อกูลงไอ้ควายแกจะหมดไอ้เฮียพวกเจ้ากูลงโคตรโง่
ตายเหี้ยจอก
มึงหักทิ้งไปเลย
ไอ้ได้ซอยได้ซอยมึงเช็คได้ซอย
แล้วเป็นเฮียล่ะฮะแล้วเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร ควาย กูยิงตอนมึงหน้าแดงไอ้เฮียกระจอก
ไอ้ไฟโดนไฟโดนไฟโดน
กันหน่อยกองปูน
เพื่อนแล้วไม่ชุบเพื่อนแล้วตรงนี้ไปเล่นเลยไม่ชุบเพื่อนไปเล่นเลยไปเล่นเลย
เฮ้ยเสียงมันหายไปไหนแล้ววะ
มึงเสียงไปไหนแล้วเสียงไปไหนแล้วฮะเสียงไปไหนแล้วไอ้ควาย
ไอ้มึงตะโกนดิกูมึงตะโกนดังๆไอ้ควายไอ้เหี้ย
ไอ้มึงลงมาข้างล่างดิลงมาข้างล่างดิแล้วเป็นเฮียอะไรเจ้ามากกว่ายี่สิบห้าล้านเมื่อไหร่สัตว์ เจ้าเปล่าพูดดิเฮีย
เออไปที่อะไรอ่ะ
มาดิมาดิมาดิ เอ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่เอ้ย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  ชิปหาย
ไอ้เหี้ย
ชิปหายสัตว์ ชิปหายละ
เฮ้ยมันเอาเพื่อนไปไอ้พาดายิงหลังก่อนพาดา พาดาล้วงหลังบอลเลอร์มันเอาเพื่อนไป
เฮ้ยเบลเลอร์หยิบเพื่อนเบลเลอร์หยิบเพื่อน
เฮ้ยบอลเลอร์เมื่อกี้มันเอาเพื่อนไป
ครับขอโทษครับ
ครับผมหลังจากที่จบไปนะผมก็เป็นฝั่งกากินังเนาะที่สามารถตีฝั่งกาอาล้มหมดเลยนะผมแล้วก็สามารถเอาชนะใน fight แรกไปได้ในวิธีการเล่นคือพยายามจะดันไปเรื่อยๆให้ทะลุถึงแนวข้างหลังของกายอาแต่ว่ากายอาเองก็ใช้ในพื้นฐานของทำเลที่ได้เปรียบคือกระจายออกไปด้านข้างนะผมหาซอกตึกมุมอับอะไรเงี้ยทำให้กากินังเนี่ยเสียเวลาในการเล่นนะผมเลยทำให้แบบอุ้มไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่ใน fight แรกนะผมแล้วก็ใช้เวลาในการ fight นานพอสมควรนะผมแต่ว่ามันมากเนาะใน fight แรกเดี๋ยวไปชมต่อเนื่องใน fight ที่สองนะผมซึ่ง fight ที่สองเองเนี่ยน่าจะอยู่แถวแถวท่าเรือนะก็เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าเป็นไงครับผม
โอ้ยเฮียเล่นง่ายเล่นง่ายอ่ะเล่นทางเดียวกันไป
เฮ้ยมีคนเบอร์
เอาเลิกนำขึ้นไป
สีมากแล้วเขาสีดีมาก
ตกรถก็จบดิเฮียตกรถก็จบดิอย่างเงี้ยไอ้เฮีย ตกรถก็เรียบร้อยดิอย่างเงี้ยไอ้เฮีย
ดุดันไม่เกรงใจใคร
พอพอไม่ถูกแล้วดันเฮีย
แป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้ไหม ขอยืมวุ้ก่อนแป๊บนึงได้ไหมขอยืมวุ้แป๊บนึงได้ไหมขอยืมวุ้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยพี่เบิร์ดชนรถกูดิพี่เบิร์ดชนรถกูดิพี่เบิร์ดชนรถกูดิ
หน้าหลังพี่หน้าหลังไป
มันดิเฮีย
สวย
reset แก reset เพื่อนแก
มันตายหนึ่ง เอ้ยเพื่อนตายชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดี
มันออกมาด้วย
กูไม่ตายเล่นไป
ไม่ตายนะ
ไม่ตายใช่ปะ
กูดูอยู่ดูอยู่เพื่อนยิงมุมนี้ไม่ได้ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่มันจะมีเฮียอะไรวะไก่อาไอ้เฮียมันก็เหมือนแก๊งทั่วไปเลยไอ้เฮีย
โต้โต้ตัวตัวชุบไปโต้
กูมันเลยกูมันเลย
โคตรจะธรรมดาไอ้เฮีย
เฮียมันเฮียไม่ได้เฮีย
มึงพูดดิไอ้เฮียไก่อามึงพูดดิสัตว์มึงพูดดิมึงพูดดิเฮีย พูดดิเฮียพูดแม่งโคตรนิ่มเลยว่ะไอ้เฮีย นิ่มจัดไอ้เฮียกูมาปั๊มเหรียญไอ้เฮีย นิ่มจัดเฮีย
เปลี่ยนมีดเฮ้ยเปลี่ยนมีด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 
เออมาเฮียอะไรมีแค่เสียงไอ้สัตว์บ่นเฮียอะไรมีแค่เสียงฮะเป็นเฮียอะไร อะไรมีแค่เสียงอะไรอะไรอะไร
อะไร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  อะไรมึงตะโกนเฮียอะไร มึงตะโกนเฮียอะไรมึงตะโกนเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไรสัตว์ มึงเป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไร แล้วเป็นเฮียก็มึงหมดเนี่ยกูต้องล้มอ่ะเอามึงโลกไปเฮียโลกไปสัตว์ โอ้ยเฮีย
กลับตลาดไหมเจ๊ ไปอยู่กับปตทเลยกับตลาด
หยุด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 
ซ่อมรถซ่อมรถ
กากินางซ่อมรถครับผมการได้แล้วกากินาง
ซ่อมรถรวมไม่ต้องเอา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยในในซอกเนี้ยในซอกเนี้ย
เฮ้ยกลุ่มกลางส่งมาหน่อยเฮ้ยกลุ่มกลางส่งมาหน่อยกระจายซ่อมรถรอห่ออยู่
เฮีย
น้องไม่มีน้องไม่มี
อย่าปล้นนะอย่ามาปล้นมือห่อก่อนแล้วค่อยปล้นทีหลัง
เล็กเล็ก
พี่สีป่าวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฟังกูฟังกูตรงนี้ฟังกูค่อยค่อยไป
ไอ้
ค่อยไปปล้น
พี่ชมพี่ชม
ห่อไปแล้วนะปล่อยไหมศพนี้ปล่อยไหมฉันศพนี้
เฮ้ยรอห่อเลยรอห่อเลยเดี๋ยวค่อยไปปล้นที่อื่น
ซ่อมรถก่อนเดี๋ยว
พี่ชงมาดิพี่ชง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ดิ๊กไปแล้วอุ้มดิ
ป๋ามีห่อไหม
ให้เพื่อนไป
มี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 
เป็นต่ออยู่นะ
รอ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 
ปล่อยปล่อยปล่อย
พี่รอห่อเลยรอห่อเลย
เฮ้ยมานะมานะที่ที่ที่เหลือใครช้าห่อทีหลังนะ
ใครใคร
นับนับเลยนับเลย
สองหนึ่งห่อเลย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 
ได้มาอันเดียวไปขอเลยไปขอมาเลย
ไอ้หมวกมึงก็ส่งมานี่มันโง่เฮ้ยใครอยู่กูกลางส่งมาเลยดิ
เฮ้ยพี่อย่าเดินผ่านกูอุ้มไม่ได้กูห่อไม่ได้
พี่เตอร์อยู่ไหนพี่
เอ้ยค่อยปล้นดิค่อยปล้นข้างนอกก็ได้นะ
มาค่อยปล้น
นี่
จะออกกันยากนะเว้ยเพราะว่าลุง
ไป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 กูไปนะ
นี่พี่นี่แล้วไม่ไม่ไปเตรียมเตรียมเตรียมแยกเลย
มันนี่ลงขวามือ
ครับผม fight สองก็จบเร็วกว่า fight แรกสักหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่โอ้โหต้องบอกเลยวัดวัดเวทกันอะก็คือเป็นสถานที่เปิดแหละอยู่บริเวณโล่งๆท่าเรือเนาะก็เป็นกากินังครับเอาชนะไปได้นะผมใน fight นี้นะผมก็รู้สึกว่าเหมือนกับกายอาเองเนี่ยผู้เล่นอาจจะงอมมาจาก fight แรกด้วยเลยทำให้แบบ fight สองเนี่ยอาจจะดู drop ๆลงไปหน่อยนะผมเดี๋ยวไปต่อเนื่องใน fight ที่สามนะผม fight สามเนี่ย เล่นก็อยู่แถวบริเวณโรงไม้ ซึ่งกากีนังบุกไปหากายอาก็ใช้สถานที่บริเวณโรงไม้เนี่ยเป็นสถานที่ตั้งรับ แล้วก็รอกากีนังบุกเข้ามาเดี๋ยวไปชม fight ที่สามกันดีกว่าว่าเป็นไงนะครับผมปะเริ่มเลย
อยู่ข้างบนแล้วทำอะไรได้
อยู่บนแล้วกูทำเหี้ยอะไรกูได้อะไรสัตว์เดี๋ยวมันก็ล่วงกันรัวๆเนี่ย เนี่ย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 มึงทำอะไรกูได้กูอยู่ข้างบนน่ะมาเอากูดิมาเอากูดิมาฆ่ากูดิเหี้ย
ลงเลยลงเลยลงเลย
ได้อยากให้กูลงได้
มาแล้วกูไม่ได้ปืนด้วยเหี้ยมา
ได้อยากให้กูลง
เอาดิเอาดิเพื่อนลงนะเพื่อนลงนะ
มึงบีบเข้ามาดิข้างหลังมึงเข้ามา
กูเล่นเพื่อน
มึงพูดกันเยอะๆนะครับไอ้เหี้ยพูดกันเยอะๆนะครับน้อง
ๆข้างบนเยอะข้างบนเยอะเพื่อนนะข้างบนหน่อยเพื่อน
มาข้างบนข้างบนอย่าชนกู
เฮ้ยดันขึ้นมาดิกากินังขึ้นมาเลย
ๆมาเชแดงมาล้มมาเชแดงมาล้ม
กูกินยากูกินยากูดูกูโดนกูมาแล้วกูมาแล้วครับ
เฮ้ยเพื่อนเราคือไปเพื่อนเราคือไปไหนสุดเลย
เฮ้ยมึงเข้ามาดิไก่ยังมึงดันเข้ามาดิบอกเพื่อนดันเข้ามาดิ
ไปแล้วจ้า
เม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 แล้วช่วยเพื่อนเม เมเมไปช่วยเพื่อนเม ยังอยู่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 
เมย์ชุบมึกมึก
ดูอยู่เมย์ดูอยู่
เฮ้ยชุบหน่อยกับแกงชุบหน่อยเฮ้ย
โอเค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 
เรามันดิ้งเหี้ย
มึงชุบกับเหี้ยอะไรกันอ่ะ
ช่วยเพื่อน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 
ไม่ไม่ตาย
ล้มล้มล้มมาเฉลยมาล้ม
ไม่ไหวกันกีฬา
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิอย่าไปยังชุบดิ ชุบเลยชุบเลย
ชุบเพื่อนหน่อยแกนั่งชุบเพื่อนหน่อย
เออสวย มันจะมีเฮียอะไรแกงเฮียอะไรไม่ได้จะมีเฮียอะไรโง่ทุกตัวโง่ทุกตัวเฮียไก่อายเฮียไก่อายสัตว์
ขอแม่ห้าหน่อยพี่ขอแม่ห้าหน่อยพี่แม่ห้า ขอแม่ห้าได้ไหม บ้าไปไหนวะ
ไอ้เฮียมันไหวปะวะไอ้เฮียมันไหวปะวะไอ้สัตว์แกงเฮียนี่มันไหวปะวะเฮีย แล้วมึงเป็นเฮียอะไรควายมึงไม่มีปืนเองไม่โง่ไอ้ควาย ไอ้เฮีย ร้องไอ้ควายร้องไอ้เฮีย เราไม่ยิงไม่ยิงก็มึงยิงสู้กูไม่ได้ไอ้ปืนมึงโง่ไอ้เฮีย ควาย ก็เพราะปืนมึงโง่ไงเรายิงสู้กูไม่ได้ไอ้เฮีย
มันมีบนแท่นเหล็กบนแท่นเหล็กเหล็กตัวนึงพี่บอกเพื่อนดิ
แท่นเหล็กแท่นเหล็กแท่นเหล็ก
ตรงทางกูเห็นแล้วเห็นหน้าหน้าหน้ามึงเห็นแท่นเหล็กป่ะไม่อยากตู้เดี๋ยวมึงเห็นป่ะล่ะ
เอาไอ้เหี้ยศพหายไปไหนวะ
เข้าไปข้างในข้างในข้างในแล้วข้างใน
เอาเจ๊ไปเอาเจ๊ไป
พี่ไปอุ้มมาศพเลยนี่พี่พี่ไปอุ้มมาศพ
ต้องไหนเคลียร์ยังเคลียร์ยัง
คนในสัตว์เล่นเหี้ยเลยควาย
ยางแม่เก่า
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนตายอยู่ไหม
ไม่มีนี่ศพพี่ฉกไป
เฮ้ยเฮ้ยมึงมารวมๆกันหน่อยจะให้ห่อแล้วเร็ว
ๆสัตว์แล้วว่าศพแล้ว
ตายแล้วยิง
ฮัลโหลฮัลโหลมึงมาชุบไอ้หลามหน่อยตรง
เฮ้ยเร็วๆเร็วๆมึงมารวมมารวมกองก่อนดีเร็วๆจะให้ห่อแล้ว
โอ้กูวิ่งตามมาคนนึงฮัลโหลมาช่วยหน่อย
ช่วยไปต่อหน่อยช่วยไปต่อหน่อย
ไอ้เหี้ยหลานกูตามมาอยู่หายไปแล้ว
ไม่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็ออกมาแล้วมาห่อเลย
เราติดมือไปดิเร็วๆเอานะ
ข้างใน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 
มีมาเอาดิ ใครเอาถุง
มีป่ะเป็นต่อมีป่ะ
มีมีคนนึงคนนึงคนนึง
อยู่ไปไหนอะตรงไหนวะ
ตัวนี้เลย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดยิงดิพี่เบิร์ดยิงดิ พี่เบิร์ดไปไล่ยิงมันดิไปไล่ยิงมันดิไปไล่ยิงมันดิ
กูต้องชนออกนะกูต้องชนออกนะโอ้โหเฮียรถกูออกไม่ได้เลยเนี่ยตรงนี้
ตรงไปตรงไป เฮ้ยฮัลโหลตรงตรงตรงที่ทำฐานเพื่อนตรงที่ทำฐาน ตรงที่ทำฐานตรงที่ทำฐานตัวหนึ่ง
ตรงที่ทำฐานตัวนึง
ตรงตรงที่โพเลยตรงที่ทำเลยอ่ะตรงที่ทำเลย
เรืออยู่กลับมาแล้ว
พี่เบิร์ดยิงแม่งดิยิงแม่งดิผมเอาเอง ยิงแม่งดิ ไปไหนมึงไปไหนจะหนีไปไหนไอ้สัส จะหนีไปไหนไอ้เหี้ยมึงจะหนีไปไหนครับไอ้ควาย จะหนีไปไหนมึงพูดดิไอ้เหี้ยแกมึงปากเก่งไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยพูดเก่งไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้มามามึงมึงเห็นรถกูป่ะเนี่ย
มึงมึงมึง
พูดเก่งไม่ใช่เหรอมึงพูดสิ
มารับไปพา
รีบรีบรีบมาได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเช็ค
แป๊บนึงแป๊บนึงกูตีกูตีควายอยู่แป๊บนึง
ต้องมารับไปพาด้วย
เออเฮ้ยเออสวย
ใครว่างดาแชทหน่อยบอกบอกบอกให้ดาแชทหน่อยเดี๋ยวรีบออกรีบออกเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะแย่เดี๋ยวจะแย่
เอ้ยมาฆ่าหมอดิมาฆ่าหมอดิไอ้หมึกหมึกมาหมอด้วย หมึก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 ตรงเนี่ยข้างหน้ามาหมอด้วย นิ้วข้าวนะมาฆ่าหมอด้วย
โอ้ยเฮียมึงก็ไม่ตายทีมึงถึกเฮียอะไรวะ
อะไรนะ
พี่โดนอีกแล้ว
โดนอะไรกัน
กูจำไม่เก็บตัวหลุดเลยสัก
พอป่ะพี่
เออตายแล้วไอ้เฮีย
ไอ้พาดานั่นนั่นโดนหรือว่า
มึกมึกมานานแล้วมึก
ตรงไหนเพื่อนตรงไหนตรงไหนตรงไหนเห็นอะไรแล้วเดี๋ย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 วดิยิงดิยิงดิ
เอารถออกมาเลยไปหนีดีกว่าหนีดีกว่าพอแล้ว
ดีกว่าดีกว่าไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนรอมันจะรีบขีบโซนมา
ไอ้ไอ้ไอ้หมึกแปลรถมาแปลรถมา
มึกเบา
ปล่อยปล่อย
แล้วแล้วเอารถมา
กำลังไปกำลังไปพวกมึงออกได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูส่งนี่ไป
นะกูโดนตำรวจนะเส้นเส้นไฮเวย์เส้นไฮเวย์เข้าเข้าเมืองแลนฟ้า
พี่แม่กูพี่
เออดาดาแคทบอกหน่อยดิมันจะได้ไปเล่นฝั่งไอ้นี่กันนำเก้า
ก่อนนะกูโดนตำรวจนะเส้นเส้นไฮเวย์เข้าเมืองได้ยินปะ
ไอ้พาดาอยู่ไหนอะ
เออได้ยินดีเดี๋ยวตำรวจมันจะ
ข้างหลังนั่นน่ะพี่
โหต้องบอกเลยว่า fight ที่สามเรื่องทำเลเนี่ยถือว่าได้เปรียบนะในเรื่องของไกอาเลือกเนี่ยแต่ว่าไม่สามารถต้านทานกากีนังได้เลยนะผมผมบอกเลยว่ากากีนังเนี่ยเขา fight แล้วแบบเขาเล่นกันแบบเป็นระบบมากๆแล้วผมบุกไปแบบถึงที่แล้วก็เอาชนะ fight ได้ด้วยนะผมเดี๋ยวไปชมใน fight ที่สี่นะเพิ่ง fight ที่สี่เนี่ยก็เล่นบริเวณข้างตึกอีกแล้วครับก็คืออ่ากากีนังเนี่ยบุกไปหาอีกแล้วนะผมแล้วก็ไกอาใช้สถานที่ที่จำกัดนะผมแคบแล้วก็ทำให้กากินังเนี่ยจะเล่นยากขึ้นเพื่อจะชิงความได้เปรียบในเรื่องของสถานที่ fight เดี๋ยวไปชมกันว่าเกิดอะไรขึ้นใน fight ที่สี่นะครับผม
ถ้าถ้าเข้าเอาเลยนะ
หลังเข้า
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยมามา
เอาเฮียที่เฮียเป็นต่อไอ้สัตว์ หลังเข้าไอ้สัตว์หลังเข้าหลังเข้าครับ
เฮ้ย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 ใจเย็นนะโท
หลังเข้าเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าไอ้เฮียหลังเข้า หลังเข้าเฮ้ยหลังเข้าไอ้เฮีย หลังเข้าไอ้สัตว์ไม่ดูหลังเลยควาย แล้วไปเฮียอะไรควาย ปากดีจังนะมึงไอ้เหี้ย ไฟไม่เคยชนะปากดีไม่หยุดไอ้สัตว์
ไอตัวไหนปากหลามงง
หลังเข้าอ่ะโอ้ไก่อาหลังเข้าไก่อา ไอ้เหี้ยไก่อาหลังเข้าครับ แล้วมาเล่นที่แค่ทำเหี้ยอะไรโง่ แล้วมาเล่นที่แค่ทำเหี้ยอะไรสัตว์ จะให้มาทำเหี้ยอะไรล่ะ แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรควาย พาพาพาคำตอบพาคำตอบ
นี่มันนี่มันจัดจ้าน จัดจ้านอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย จัดจ้านอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย
หลังเข้าไอ้เหี้ยไก่อา
เฮ้ยมึงดันมาข้างหน้าหน่อยไกอาไกไกอาดันมาข้างหน้าหน่อย
เอาไม้ติ๊งตองดิเอาไม้ติ๊งตองดิเพื่อปืนล่วง เอาไม้เอาไม้หัวฟ้าติ๊งตองดิ
ดูให้ดูให้
ไปขึ้นมาหน่อยไกลนังได้ขึ้นมาหน่อยไกลนัง
ฮัลโหลอุ้มกลับไปอุ้มกลับไป
ยืนให้บู๊หน่อยยืนให้บู๊ยืนให้บู๊คนนึง
ตายเหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี้ตรงนี้ตรงนี้ออกได้แล้ว
ไปฮัลโหลไก่นางดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าไป
ไปดิไปดิไปดิ
เหี้ยอะไรไปไหน
รู้เรื่องรู้เรื่องเพื่อนรู้เรื่อง
หน้าข้างหน้ามี
ไม่มันขึ้นรถเนี่ยมึงเห็นไหม
ชุบยังชุบยังอันนี้ชุบยัง
ออกแล้วมันออกแล้ว ไปทางไหนออกไปทางไหน
ไอ้เหี้ยไก่อามึงไม่พูดเหรอครับไอ้เหี้ยปากปากเขียวเจอปากแดงไปสัตว์ เหี้ยปากเขียวเจอปากแดงเปล่า
ร่วงปืนร่วงปืนร่วง
ดิสับดิ
มึงมาให้กูสับดิไอ้เหี้ยไก่อากูจะสับไปเป็นชิ้นให้หมดเลยไอ้เหี้ย ฮัลโหลมึงยิงดิกูขอสับไก่หน่อยกูขอสับไก่อาหน่อยเหี้ยขอสับไก่อาหน่อยสัตว์
จริงกูร่วงตื่นเต้นมากเลยสินะไอ้เหี้ยกูร่วงครั้งแรก
ไอ้เหี้ยไก่อามาเจอกูสับมึงไก่ต้มหรือไก่ทอดไว้สัตว์
โอ้ยหน้ากระบักไอ้เหี้ยหน้าเหี้ย
ไก่อบชั้นอ้อยไหวเหี้ย
มานี่สิขอสับหน่อยดิไอ้เหี้ยไก่ต้มหรือไก่ทอดมาพวกมึงอะไอ้เหี้ย มึงยิงมาดิมึงยิงมาดิเดี๋ยวกูสับเองไอ้เหี้ยไม่ว่าจะเป็นไก่ต้มหรือไก่ทอดโดนกูหมดไอ้สัตว์ อืม อืมไอ้สัตว์มาเรื่อยๆไอ้เหี้ยตายยากแล้วนะมึงไอ้เหี้ยมึงคิดเป็นโอนิซามูไรเหรอไอ้สัตว์
ไอ้ใครยิงกู มันยังรอดอยู่ ไอ้กูไอ้กู
ตายไหมไอ้สัตว์ฮะสรุปมึงไก่ไก่อ้าวไก่อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูกูไล่ตำรวจอยู่กูไล่ตำรวจอยู่
จะกระจายเหรอจะกระจายห่อ
แยกห่อนะแยกห่อนะ ไป พี่ม้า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 ไปห่อแหลนฟ้าได้พี่
พี่เพื่อนมันจะห่อที่อื่นกันนะพี่
ตำรวจเยอะอย่าเพิ่งห่อตำรวจเยอะมาก
ไหนพี่เดี๋ยวผมบอก
มึงห่อไหนมึงห่อมึงออกก่อน
ไปแลนฟ้าใช่ไหม
ยังไม่ห่อ
ไม่กระจายแยกห่อเลยแยกห่อไม่ไม่ไม่
ไม่ห่อไม่ปล้น
ไม่ห่อไม่ปล้น
ออกไปห่อออกห่อ
ฮัลโหลไม่งอกไม่ผัก
รวมรวมแรง
แยกห่อเลยแยกห่อเลยเพื่อน
ไม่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 อย่ารวมแยกเลย
รวมไง
แยกห่อแยกห่อแยกห่อ
แยกห่อนะแยกห่อ
แยกห่อเรียก
เจอกันเจอกันแลนฟ้าเจอกันแลนฟ้า ไม่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ข้างหลังข้างหลังเพราะว่าเจอกันแลนฟ้า
เจ้าศพเจ้าศพคิวคิวนี่นี่ศพศพ
แยกแยกแยกเพื่อนแยกห่อใช่ไหมจะบอกเพื่อนแยกห่อใช่เปล่า
ห่อเลยแยกห่อเลยแยกห่อเลย
ไอ้เหี้ยเขาถามเนี่ยว่าแบบว่าเออแบบเลิกชนได้แล้วมึงดูมันเลือกที่แต่ละที่เออถ้ามึงเลือกกลางถนนแล้วกูชนเดี๋ยวค่อยมาด่ากูโอเคปะไอ้เหี้ย
ก็จบลงไปใน fight ที่สี่แล้วผมอย่างที่เห็นนะผมคือฐานที่ fight เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบแล้วการเอารถมา bump กันเนี่ยแล้วรถมันก็ขวางทางอะไรต่างๆทำให้เล่นยากแต่ว่าก็ไม่สามารถต้านทานกากินังได้เช่นเคยนะเอาชนะ fight ไปได้ต่อเนื่องเลยแล้ว story นี้ผมไม่แน่ใจนะจบหรือยังน่าจะยังไม่จบแหละนะผมแต่ว่าดูจาก fight ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วเนี่ยโหกากินังเอาชนะได้หมดเลยนะผมก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ win ไปใน story นี้นะผมส่วนทางด้านของกายอาเองก็เป็นหนึ่งแก๊งที่ฉลาดเลือกสถานที่เล่นนะผมรู้อยู่แล้วว่าเสียเปรียบอยู่แล้วครับเจอกากินังซึ่งกากินังเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าไม่นับดูไว้โอเวอร์ เอ็น ที อาร์ ก็อยู่อันดับที่สี่นะแล้วก็สามารถที่ชนได้เกือบทุกแก๊งเลยแล้วผมคือผ่านมาหมดแล้วในเรื่องของ story แก๊งใหญ่ๆเนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะผมแล้วก็ story นี้เองก็เอาชนะกายอาได้แบบต้องบอกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าไกอาเล่นสถานที่ที่อาจจะเล่นยากหน่อยนะผมก็เป็นเรื่องของวิธีการเล่นของแต่ละแก๊งเนาะก็ชิงความได้เปรียบกันแต่ก็สามารถเอาชนะไกอาไปได้นะผมผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะน่าจะชิวๆอยู่แล้วสำหรับกากินังก็ขอบคุณเพื่อนๆนะผมที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นคลิปเลยนั้นจบก็ยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะผมในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึง story ของแก๊งไหนต่อไงก็ฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ